โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ทางแม่เพิ่นก็มาขวัดถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่ก็เลยมาเก็บถ่านซอยแม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยังน้อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางปากจูดมัน อันขวัดได้ครึ่ง ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาผู้ไหม้เบิดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ เข้าไปกันเลยบัดนี้ ว่าเก็บได้จักสอบแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย เอาขี้ดินดอกถมกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่มีขี้เลื่อย ส่วนหลายก็มีแต่ขี้ดิน ปุ จนแปรเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้จักคืนนี่นะแม่ ไหม้เบิดนี่นะ เป็นทิดผู้ สบายดีน้องละน้อย
สบายดี
โดย สบายดีน้องดี
สบายดี
เอาน้ำไปใส่นะ
ไปโห
ไปหดไฟบ่ สบายดีแม่
สบายดี
ได้จักสอบเลยมื้อนี้
ให้ใช้เจ็ดสอบนี่แหละ
ได้เจ็ดสอบเนาะ ภายในหน้ามันก็งามอยู่เด้ โอ้ หน้ามันก็งามหนึ่งเนาะ ตัวหมุนก็หมุนอยู่ดอกหน้ามันก็เด้ เก็บน้องละน้อยยังน้อยหนึ่ง เห็นยังน้องดีอันนั้นนะ ว่ายังทางปากจูดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ หมุนเป็นหมุนเลย ปนกับขี้ดินนำอีก เพราะว่าเอาขี้ดินถม น้องละน้อยคือดุแท้เด้มื้อนี้ มาเก็บถ่านซอยแม่
มันเป็นอันนี้ เมื่อกี้เขาใช้นมเขาอีลามากิน
เก็บ เก็บน้องละน้อย เก็บสองมือ เอาเห็ดหน้ามันตัวนะ ปะค่อยๆ บ่คือปะเมื่อกี้นี่ได้ แตกพร้อม ถิ่มใส่นะ ตัวนั้นไว้เห็ดหน้ามันตัวนะ ยังบ่ทันได้มีเข็มหยิบเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ใส่หน้าไว้ หากะได้เจ็ดสอบ เจ็ดสอบ แปดสอบ
นับเบิ่งกันได้
นับโลด
หนึ่ง สอง
โอ้ แดดเป็นแดดเลย
เก้า
ฮะ
เก้าสอบ
เก้าสอบเลย
แม่ ขอให้แม่นี่นะ
เรื่องคนมาเที่ยว เก็บขานี่เนาะ เบิ่งอย่าพะ หอบก่อน
คือบ่ใส่สอบ
นายสีเพิ่นเฮ็ดหยังเด้
น้องดีมาเก็บถ่านช่วยแหน่ไว้ คือบ่ใส่ในหมวกนะ มันฮ้อนแดดนั่นละน้อย หมวกเสื้อก็มี คือสิหนาวขนาดใส่เสื้อบักหนาๆ <laughs> หนาวบ่ละน้อย
หนาว แต่ว่ายามแดดออกมันฮ้อน
เมื่อต้มกระปูกินข้าวกินกันเลยละน้อยจากมื้อข้าว เก็บทานนะยิ้ว ยิ้ว
ฮะ
เก็บทานนะ
ให้สิอยู่น้ำไผ่จ้ะ
อยู่น้ำเอื้อนี่แหละ
เอามาให้กินในด้วยห้องไปหิวคือกัน
แม่เฮ็ดแล้วแล้วก็เมื่อกินเฮากะ เมื่อกินแล้วก็มาใหม่ เพื่อแม่เฮ็ดแล้วเฮาก็เก็บแล้ว ทางแม่น้องไหลก็เฮ็ดทานพี่อยู่แจบน แจป่าเนาะ เขาเจ้าก็สิบ่ควันดอก เฮ็ดไกลเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องมีแต่เวลากลางคืนกะ ย่างมาจ่อเบิ่งอย่ามันรู้ มันรู้อยู่บ่แม่เวลากลางคืนกะ
บ่ อัดไว้ เปิดอยู่เปิดบ่แห้ง
อืม ตัวบ่ใหม่ส่วนมันก็ไว้ดังไพ่ก็ได้ เฮ็ดหยังน้องดีอะนะเบิ่งแหน่แม่
ทีทีที
แน่เบิ่งดูหะ
เจ้าคือหมาเกินแบบที
ลึงแล้วเนาะน้องละน้อย ละน้อยเก็บหอมบ่ใส่บ่ถือขู่ซ้ำเก็บออกขี้เหงื่อนะ ไปเต็บแสบเลย อันทางแม่เพิ่นกระทมแต่ด้นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง กองแล้วแต่ด้นแล้วแต่ว่า เอาไว้ขวัดบาดเดียวแบบให้มันใหม่เบิดเลย ก็เลยอันนี้ ใหม่เบิดแล้วมาขวัดบัดนี้เนาะ มันจังได้ขวัดบาดเดียว ทั้งมุน ทั้งปากจูดมันก็มุนมุน มีแต่เล็มเอาตัวมันเป็นก้อน มีแต่ก้อนขี้ดินเพราะว่าเอาขี้ดินถม เลือกเอา คือน้ำมาหมอดไผ่กะยู่ใส่ล้อมาเด้ น้องดีเพิ่นนั่งอยู่ <laughs> ใส่กระถาง ลมอีหลีแม่เอ้ยไปเตาถ่านก็ลมไปขึ้นในทงก็ลม เป็นยามหนาวแล้วช่วงนี้ ขับมากับผู้ยหนาวขนาดเลย
น้ำหนาวคือเดินขา คือบ่น้ำห้อง
ยามฮ้อนก็ฮ้อนฮ้อน <laughs> เต็มแล้วบ่น้องละน้อย
เต็มแหละ
ถอกได้บ่ มาเอ้ยเชียน จับ กระสอบให้นี่ เอากระสอบก็เป็นอันนี้แม่ มันคือแหว่งค่ะแท้
มันเป็นหยัง
มันได้บ่แบบนี้นะ นี่นะ
บ่ได้บ่ใช่
ไผเอาใส่ซะน้องละน้อยบ่ เปลี่ยนสอบใหม่ละ
ทีนี้แหละใช่
สอบตัวนี้มันแหว่งโพดเลยวะ
อันนี้พี่ละน้อยนี่
สอบตัวนี้มันน้อยโพดฮะนะ ได้บ่ เก็บเด้ใกล้สิแล้วเลย ก้นมุนๆมัน
ตัวนี้เด้
ตัวนี้บ่แล้วให้แม่เปลี่ยนก็ได้ปะ หนาขนาดเนาะแม่เนาะถมนี่กะพูบักหนาๆหนึ่ง สบายดีฮัม มาแต่ไสละหึ มาแต่เฮือนพุ่นบ่ ชิมยังกันเนาะ
ยัง บอกดังๆ เอาดีค่ะ ยัง
เอื้อยเพิ่นบ่ได้ยินเนาะ
ยัง
ชิมคอยแท้
ก็ เอาอย่าง ดี มีผม
หวีบ่อยากได้หวีบ่หำ
นี่กับมัน
มึงสิมีผมบ่ ตัวผมมึงก็บ่ได้มี
ที่นี้เลยเนาะ
มึงบ่แน่นร้อนตายมีลิ้นพี่จัง มึงจะวีมึงก็หาวีเองมันเลยมึงก็ หาให้มันให้หยัง
ยา ที่
เก็บถ่านหั่น
เป็นหนึ่งไป
มันยังวีก็มันวีแล้วผมมัน
บอกได้ จำไป
เก็บไหมทุย
ชื่อกระทุย เปลี่ยนใช่เด้อแม่สอบตัวอันกิดๆนั่นนะ มันน้อยพูดเหรอวะ หึเสียงนั่นไฟบ่ดังแตบๆนะ
ดังแป๊บ
น้ำมันบ่ดังเอาเชิญมันบ่ดัง
มีระเบิดสายเชือกพางนะแม่
มันจะพังเฮือนนั่นนะ
คือว่าเราเห็นมันยุ่ง
ยุงมันใช่มันบ่ได้ เออ
จักเป็นหยังอันจีกเชือกพางแล้วมันเซลเชือกพางอันนี้นะ จีกแล้วก็มันเซลเป็นอันน้อยอันใหญ่
ยิงบ่เคิงมันก็เชี่ยว
ห่มแล้วบัดนี้ พอแล้วล่ะทางเจ้านั่นล่ะ
พอแล้วยิ่ง แล้วน้อย
อย่าเอาขี้ดินนำได้ <laughs> เอาแต่ถ่านได้
พอแล้วก่อนหน่อยนะเลยไม่เมิน ดังนึงเขา
ก่อนหมุนมันก็ไว้ดังไพ่ก็ได้ เก็บเอาดังไพ่กวาด
ห้าม บ่เอายังวะ
ลมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
สำคัญตัวนี้
เอาจัง
หาใส่
โอ้
เอาได้ไหม
เออหาแก้วก้อนใหญ่ยังวะ
เห็ดยังดีอันนั้นนะ เอาหัวอันจุ่มลงอันกระถาง <laughs> ที่ลึกว่าลม พอมาลมเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เก็บกันสิแล้วเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางปากจูดมันก็อยากหมุน โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ก็ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็ทางแม่เพิ่นก็ขวัดฐานเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะจากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปก่อนก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่ความโฆษณาเด้อโดยถ้าน้องแหล่เว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย โดยจากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี